สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักเนาะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุน้ำเนาะ คนที่จบไปแล้วของคุณนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ขอเริ่มต้นกันที่พลังงานของชาวธาตุน้ำกันก่อน ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ไพ่มีขึ้นอัศวินถือเหรียญ ห้าไม้เท้า ห้าเหรียญ แล้วก็ The Star นะคะ โอ้โห พลังงานที่ขึ้นมาเป็นในแง่มุมของความรู้สึกนะคะ เป้าหมาย สเต็ป ปลายทางอะไรที่เป็นการเติมเต็ม อะไรที่มันเป็นในเรื่องของ inspiration เอ่อ แรงบันดาลใจในการที่จะทำสิ่งต่างๆ ให้มัน success สำเร็จหรือว่าก่อเกิดขึ้นไปในทิศทางที่ดีนะคะ พลังงานความรู้สึกเนาะ มันคิดว่ามันจะมีความ conflict กับอะไรบางอย่างเกิดขึ้น หรือในแง่มุมที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะมีความขัดแย้งบางอย่างในพลังงานตัวตนของคุณเองที่คุณอาจจะรับรู้ได้รู้สึกได้นะคะ พลังงานความที่แบบว่าเราอาจจะมีความมั่นใจกับเรื่องบางเรื่อง หรือในบางทิศทางบางสถานการณ์ที่มันอาจจะมีความแบบมากเกินพอดี มากเกินไป อ่า เป็นในเรื่องของความคิดเยอะ คิดมาก ความกังวลใจที่ปรากฏขึ้นมาในช่วงเวลานี้เนาะ ช่วงนี้อาจจะรู้สึกเหมือนบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่ได้เติมไม่ได้เต็มพลังงานตัวเราขนาดนั้น ก็อาจจะเติมเต็มมันให้มากขึ้นได้ อืม แล้วก็เน้นในเรื่องของการบริหารจัดการชีวิตในแง่มุมต่างๆ ให้มัน success ให้มันสำเร็จเป็นไปในทิศทางที่ดีต่อใจมากขึ้น คือมันรู้สึกว่าช่วงนี้คุณต้องการ inspiration นะคะ หรือบางคนช่วงนี้อาจจะเริ่มละ เริ่มที่จะค้นหาเป้าหมายความต้องการ การเติมเต็มพลังงานความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็มันมีเรื่องของการบริหารจัดการกับสิ่งต่างๆนะคะ ถ้าในเรื่องราวของสเต็ปความรักความสัมพันธ์อะ เหมือนว่าคุณอยากได้พลังงานที่จะเข้ามา support คุณได้ พลังงานที่มันจะมีการ response การตอบสนองไปในแนวทางไปในทิศทางที่ดีต่อใจกันมากยิ่งขึ้นเนาะ เป็นพลังงานทางความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันจะให้ความรู้สึกให้เราลดความกังวลกับสิ่งต่างๆน้อยลงกว่าเดิม เอ่อ ตรงเนี้ยที่ขึ้นมาเหมือนว่ามันมีแง่มุมของความ conflict บางอย่าง อะไรที่เรารู้สึกว่าเรายัง ยังมีข้อโต้แย้งกับกระบวนการคิดกระบวนการตัดสินใจนะคะ แล้วก็โซนพลังงานคุณมันยังไม่ได้ fulfill อย่างอย่างเต็มที่เนาะ แต่ว่ามนว่ามันเป็นเริ่ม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 ที่จะมี inspiration ในการใช้ชีวิต เอ่อ เริ่มที่จะสนใจในเรื่องราวของการไปต่อการเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงอย่างจริงจังอย่างจริงใจของตัวเอง แล้วก็มันเป็นทิศทาง step ของ inspiration คุณมีเสน่ห์ คุณเริ่มที่จะเปล่งประกายความเป็นตัวเอง เปล่งประกายความแบบ ในแนวทางที่เป็นตัวคุณออกมาเนาะ แล้วก็มนคิดว่าต่อจากนี้มันจะมีอะไรให้คุณมาคอย organize คอยบริหารจัดการสิ่งต่างๆ ให้มันดีมากกว่าเดิมมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ เราขอดูหน่อยนะว่าความรู้สึกของคนเก่าที่มีต่อชาวธาตุน้ำชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ จะเป็นไปในทิศทางอย่างไรบ้างเอ่ย ไพ่ขึ้น balance จ้ะ ราชาถือถ้วย หนึ่งไม้เท้า แล้วก็แปดถ้วยค่ะ เป็น feeling ที่มนคิดว่า โอ้โห ถ้าใคร เอ่อ คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกว่า ไปจ้า ฉันต้องเดินออกจากสถานการณ์นี้ ถ้าบางสิ่งบางอย่างนะคะ มัน มันมีพลังงานความ toxic เกิดขึ้น หรือเป็นอะไรที่คุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย มัน มันไม่โอเค มันไม่ happy จริงๆ อะไรแบบเนี้ย มันว่าคุณ คุณจะผลักดันตัวเองออกมาจากสถานการณ์ เรื่องราวทิศทางนั้น เพื่อที่จะปรับเปลี่ยนพลังงานความรู้สึกตัวตนเนาะ ให้อยู่ในเวที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นพลังงานความรู้สึกของการแบบมี passion อืม มีการงานที่ดี มีโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็เป็นทิศทางของพลังงาน ทิศทางของความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย คุณจะ คุณจะรับรู้ได้ว่าคนคนเนี้ยเขาแบบ เขารู้สึก อยากทำความเข้าใจในความเป็นตัวตนของคุณมากขึ้น คนเก่านะ คนที่จบไปแล้ว คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่เนี่ย เออ มนว่าเขามี way ของการแบบ อุ๊ย อยากปรับจูน อยากปรับ balance นะคะ ไพ่ balance ขึ้นมา อยากแบบมันมีการ moderation อะ ปรับอะไรหลายอย่าง จริง <laughs> หลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย ทำไม ยังไง เออ เขาจะปรับตัวจริงเหรอ เขาจะแบบปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้ขนาดไหน คือเรารู้สึกว่าคนคนนี้อยากเข้ามาแบบ มี opportunity มีโอกาสที่ดีกับคุณนะคะ อยากได้รับโอกาสที่คุณจะมอบให้เขาเนาะ ซึ่งในเวลานี้มันก็อาจจะยังไม่ใช่ มันอาจจะยังไม่ได้ เขาอาจจะยังไม่ได้รับโอกาสนั้น ไพ่ขึ้นมาเป็นพลังงานของคนที่เดินออกจากสถานการณ์ เดินออกจากความสัมพันธ์ไปจริงๆ หรือว่าก่อนหน้านี้ มนคิดว่ารูปแบบของ ความสัมพันธ์อะ มันอาจจะมีความแบบ toxic หรือมันอาจจะมีความแบบ ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ หรือเป็น way ที่มันแบบ ต้องการการพัฒนา ให้เราได้เติบโตก่อน ให้เราได้ไปต่อ หรือมีแบบ step มีทิศทางไหนนะคะ แต่ว่าณช่วงเวลานี้คิดว่า มีแนวโน้มของโอกาสที่มันจะมี opportunity ที่มันปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนมากขึ้น มีความเห็นอกเห็นใจนะคะ มันว่าถ้าเขา take action มาก็จะ เรียกว่ารับฟังคุณมากขึ้น ทำความเข้าใจในความเป็นตัวตนมากขึ้น เห็นว่าคนคนนี้ค่อนข้างดูมีน้ำจิตน้ำใจให้กับคนรอบข้าง เอ่อ เป็นคนที่รู้สึกว่าจะเน้นแนวทางของการประนีประนอมในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์มากกว่าการใช้ emotion มากกว่าการแบบจะเอาชนะ เออ ถ้าพลังงานที่ขึ้นมาตอนนี้มันก็จะ เป็นประมาณนี้นะคะ มนว่านะ คนคนนี้เขาถึงเวลาที่เขารับรู้ความรู้สึกว่า เออ เขามีพลังงาน passion ทางความรู้สึกกับคุณนะคะ มันจะเป็นในเรื่องของความเห็นอกเห็นใจ การจะต่อเนื่อง การจะต่อยอดไปต่อเนี่ยแหละนะ ประมาณนี้เลยทุกคน ก็ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า พลังงานนะคะ ความคิดความรู้สึกที่ เกิดขึ้นเนาะในช่วง step ต่อจากนี้นะคะ จะเป็นในทิศทางไหนบ้างป่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังต่อกันเลยนะจ๊ะ ขอดูหน่อยนะคะว่าแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นการ take action อะไรใดๆ แล้วก็ไพ่อยากจะ แนะนำอะไรให้กับคุณบ้างนะคะ ควีนถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญ เด็กถือไม้เท้า The World ค่ะ The Chariot นะคะ น่าจะเป็น step ของการ planning การวางแผนวางแผนเนาะ การลุยค่ะ การเดินหน้าไปกับเส้นทางทางเลือกแนวทางบรรยากาศทางความรู้สึก เขาจะวางแผนวางแผนเข้ามาเข้ามาใน step หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็อาจจะ ลอง sharing ลองดูทิศทางพลังงานความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันก็ได้ เพราะว่ามันจะมี passion ที่ก่อเกิดขึ้น แล้วก็ มีพลังงานของการ practice อืม เอ่อ การ celebrate นะคะ การแบบว่าเฉลิมฉลองหรือมีแนวทางอะไรต่างๆทางความรู้สึกเนาะ โอกาสในการเริ่มต้นการเป็นไปในแบบที่เราเองรู้สึกว่าเรามี passion เราตระหนักได้กับมันนะคะ มันจะมีทิศทางพลังงานตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ แนวโน้มนะมันว่าจะมีการ success การ celebrate กับ สิ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญ สิ่งที่เรารู้สึกว่าเขาจะใส่ความพยายาม แล้วมันจะเป็นไปใกล้เคียงกับเป้าหมายตามแผนที่คุณเคยตั้งใจว่าคุณอยากจะตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับ partner ไว้ใน step ไหนนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ คนคนนี้จะเข้ามาแล้วแบบมันมีความ ตอบโจทย์ตรงพลังงานความรู้สึกตรงนี้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ในทิศทางการเป็นไปการ celebrate กับในแง่มุมความรู้สึกต่างๆ มากไปกว่านั้นมันว่ามันจะมี step ของการวางแผนวางแผน นะคะ สิ่งต่างๆให้เป็นไปในทิศทางพลังงานที่ต้องการ เอ่อ มีการแสดงออกทางความรู้สึก เนาะ การความจริงใจแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ได้รู้สึกว่าโห รีบร้อนรีบเร่งอะไรนะคะ แต่แบบ planning ในการที่จะ เข้ามาหาคุณจริงๆสำหรับคนคนนี้เนาะ ทีนี้มันขอดูหน่อยนะคะว่าแล้วถ้าเป็นคำแนะนำจากไพ่ ไพ่อยากจะสื่อสารหรือจะบอกอะไรกับตัวคุณบ้าง แปดถ้วยนะคะ แปดไม้เท้าค่ะ อัศวินถือเหรียญ หนึ่งเหรียญนะคะ มันจะมีการ support มีโอกาสพลังงานทางความรู้สึกเนาะที่จะหยิบยื่นมาให้กับตัวคุณนะคะ แล้วก็ ให้ feeling ที่เรารู้สึกว่าไพ่บอกว่าถ้าอะไรที่มันเป็นสถานการณ์ที่ toxic หรือคุณอาจจะรู้สึกเฮ้ยไม่ได้โอเคเท่าที่ควรคุณก็เดินออกมาจากสถานการณ์นั้นได้ ไม่ต้องแบบว่า เออไปไปอดทนพยายามอะไรมากมาย คือหมายความว่าถ้ากรณีที่ใครเจอ red flag ในความสัมพันธ์นะคะแล้วก็เป็นพลังงานของ passion เป็นพลังงานของการส่งข้อความหรือ step อะไรที่เรารอคอยอยู่ประมาณนี้ เออ การจะได้รับข้อความได้รับข่าวดีการอัปเดตอะไรบางอย่าง แล้วก็การ support ในเรื่องของความรู้สึกโอกาสบรรยากาศของการเริ่มต้นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ค่ะ เร็วๆนี้จะได้รับการสื่อสารมาได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างที่คุณเองกำลังรอคอยอยู่ด้วยนะจ๊ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มีชาวกันนะคะ อ่ะ กรกฎ พฤษภ แล้วก็พฤษภสามมาทุกคนมีน ประมาณนี้เนาะ ก็ต้องบอกว่าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย คืออันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมเนาะ อยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ